ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมนะครับหนุ่มการ์เด้นเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมาทำป้ายชื่อต้นไม้นะครับใช้เองนะครับ ครับและวัสดุเหลือใช้ที่ผมจะเอามาทำ ป้ายชื่อในวันนี้นะครับก็คืออันนี้เลยนะครับ กระป๋องน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ปิดยี่ห้อไว้นิดนะครับไฟรายนะครับผมเชื่อว่าที่บ้านเพื่อนๆจะต้องมีแน่นอนนะครับ ครับอันนี้ก็คือแท็กนะครับหรือที่บาง คนนะครับเรียกว่า ป้ายชื่อต้นไม้นะครับที่เราเอามาเขียนชื่อต้นไม้แล้วก็ปักไว้เพื่อการลืมนะครับปกติเนี่ยถ้าที่ผมไปซื้อนะครับอย่างคุณภาพดีๆเลยนะครับ ยาว8เซนหรือ10เซนเนี่ยก็เฉลี่ยนะซื้อ100อันก็ประมาณ2บาทนะครับถูกสุดก็บาทกว่าๆนะครับแต่วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาทำแท็กใช้เองนะครับจากวัสดุเหลือใช้ที่เรามีอยู่ นะครับตอนแรกนะครับเพื่อนๆ ก็เราจะจับ กระป๋องนอนแบบนี้นะครับแล้วก็จะลองวัดระยะของแท็ก นะครับ เราก็จะเริ่มตัดนะครับตามแนวนี้เลยนะครับ ตัดแถบนี้นะครับทั้ง2แถบนะครับ มาดูวิธีการตัดกันนะครับเพื่อนๆ ตัดเลยครับ นะครับจิ้มไปเลยตัดตามรอยไปเลยนะครับ ตัดไปก่อนนะครับไม่ต้องกลัวสวยไม่สวยนะครับตัดให้รอบไปก่อนเลยนะครับ ต่อไปก็ตัดแถบนี้นะครับ วิธีการตัดเพื่อนๆต้องพยายามใช้มีดที่คมๆหน่อยนะครับเพราะว่า พลาสติกจะค่อนข้างแข็งนะครับ เมื่อตัดได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ทำการผ่า ทำแบบนี้นะครับ ทำการลอก พลาสติกออกก็จะได้พลาสติกนะครับ ที่เป็นแนวยาวแบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ ทำการ วัดระยะนะครับ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอขีดเลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นเส้นหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาแท็กที่เรามีอยู่นะครับ วัดระยะนะครับ ให้พอดีนะครับว่าเราจะเอาความสูงประมาณไหนนะครับ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ2จุด แบบนี้นะครับ3จุดนะครับ หมุนนะ แล้วเราก็ตีเส้นครับ ตีเส้น เราก็ทำการตีเส้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการตัด ขอบ ให้ตรงนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราตัด พลาสติกเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำแท็กที่เรามีอยู่นะครับก็แท็กนี้จะยาว10 เซนนะครับ มาวางทาบ ขออนุญาตหั่นนะครับ มาวางทาบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน10 เซนพอดีเป๊ะ แล้วเราก็ขีดเลยครับทีละอัน 2เมื่อขีด วัดระยะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการตัดตามแนวที่เราขีดไว้นะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับกรรไกรที่ใช้นะครับ จะต้องค่อนข้างคมนิดนึงนะครับเพื่อนๆไม่เช่นนั้นขอบ แท็กที่เราจะทำนะครับ ก็จะบิดเบี้ยวไม่สวยงามครับ2ไปเลยครับ หลังจากที่เราทำการตัด เป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการ ตกแต่งด้านปลายนะครับโดยการตัดปลายเป็นรูปปากฉลามแบบนี้นะครับ อีกแถบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครับ เล็มท้ายนิดนึง นะครับเพื่อความสวยงาม อันต่อไปนะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆผมให้เพื่อนๆเดานะครับว่า อันนี้หรืออันนี้นะครับคือแท็กที่ซื้อมาจากร้านนะครับ เฉลยนะครับอันนี้คือแท็กที่ซื้อมาจากร้านนะครับ อันนี้คือแท็กที่ผมทำเองนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆ เหมือนกันไหมครับ สวยจนแยกไม่ออก นี่เรียบร้อยครับ1 2 3 4 5 6 7 8แป๊บเดียวนะครับเราก็มีแท็กสำหรับ เขียนชื่อป้ายต้นไม้นะครับ8อันเลยเพียงใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแต่ขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเขียนชื่อต้นไม้ให้เรียบร้อยแล้วทำการ ปัก แต่ว่าแท็กที่ทำเองนะครับมันจะมีข้อเสียอยู่นิดเดียวครับเพื่อนๆก็คือว่ามันไม่สามารถใช้ดินสอเขียนได้นะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่มีความลื่นและ มันวาวนะครับเพราะนั้นดินสอนะครับมันจะเขียนไม่ติดมันจะต้องใช้ปากกาเคมีนะครับ เขียนเท่านั้นนะครับ มาเรามาเขียนชื่อกันเลยนะครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นสับปะรดสีนะครับ Neo Lucifer นะครับซึ่งยังไม่มีป้ายชื่อนะครับวันนี้ผมก็จะมาเขียนป้ายชื่อให้น้องเขานะครับ เดี๋ยวใช้ป้ายนี้เลยนะครับ Neo Lucifer ลงวันที่ด้วยดีกว่านะครับวันนี้วันที่ 30เห็นไหมครับ Neo Lucifer นะครับแค่นี้เองครับ เราก็ได้ป้ายชื่อให้น้องเขาแล้วนะครับเราก็ทำการ ติดได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นสาระดีๆนะครับ การทำแท็กนะครับหรือป้ายชื่อต้นไม้จากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองฝึกทำดูนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิป ใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ